กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเจอกันเช่นเคยนะ กับผมเฮียจอยเนาะวันนี้เจอในเกมกัปตันนะกับงบ 1,200 ของเรานะ ขอเล่น bet สักเท่าไหร่ดีวะ20ไปเลย20ไปเลยมี 1,200 เล่น bet 20ไปเลย bet 20ไปเลยกัปตัน มาเลยครับกัปตันกัปตันโรเจอร์ปะเนี่ย มา คูณ2กัปตันนี่ก็จะดีนะมันจะถ้าไหลมันก็ไหลคูณ ไหลคูณไปเรื่อย คูณไปเรื่อยนี่ ติ้งนิงโอ้ย ติ้งนิง ชึบ scatter ไอ้นกมาแล้วโอ้ยหลุด ไอ้สัตว์ เฮ้ย โอ้ยโอ้โหคิดว่าหลุดไม่ทันโอ้โห ตกใจ โอ้ ผมเห็นมันหลุดไปแล้วไงข้างล่างโหดีมันยังมีข้างบนนะโอ้โห โอเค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 10หมุนไป10หมุนไปกัปตัน ลุยลุยไป ฮึบ ฮึบ โอ้ยมากูตามเธอ มาเคไหมไม่ติด 5 หมุนท้ายยังไง ยังไงเอา300ก็โอเค ชึบ อ่ะชึบชึบ อ่ะชึบชึบ5 บาท โอ้ โอ้ แต่รูปนี้สวยดีนะรูปกองเงินกองทองนะ420 บาทไป นะครับผม 1,700แล้วนะ
ว้าว
500แล้ว500แล้วครับ500แล้วเปิดเทอร์โบนิดนึง ปึ๊บ โอ้โห เอ้ยเอต่อ นี่เป็นไง92 บาท ผมว่าผม ให้มันหมุนเองสัก10หมุนแล้วกัน โอ้โหยังไงบ้างเนี่ย ยังไงบ้างเนี่ยโอ้โหเคต่อยังไงเนี่ยคิวต่อ เอต่อ เรียบร้อย
กูนึกว่าเจ๋ง
เรียบร้อยไป เรียบร้อยโอ้โห1,700แล้วนี่ว่าโอ้ย ยาวไป เฮ้ย60 บาท ไหล เอาอีกตัวนึง โอ้ย 1,800เลยนะขออัปเดตสัก bet ครับ ผมขอเนี่ย ผมขอ bet 100 10หมุนเนี่ยลงทุน1,000ผมขอเนี่ยขออันนี้เลยนะ ขอวัดดวงเขาเรียกวัดดวงขอ bet 100 10หมุน1,000ก็จะเหลือ800ก็ถ้าเรา แพ้โอเคทุนมา1,200ดีกว่า ไม่เป็นไรถ้าเราแพ้ก็เพื่อยอมรับความแพ้ไป นะ มา กับ bet 100นี้ยังไง นะ ฮึบ free game ไหม free game ไหมโอ้โหไม่ free game นะ เฮ้ย อย่าบอกนะ มาดิมันต้องเป็นของกูบ้างหรอวะ500วายต่อ1,800ว้าว โอ้ยเอ้ย 2,000โอ้ยเกินไม่สนแล้วเอ้ย free game โอ้โห เฮีย free game 100โอ้ย เขาจะเอา
ไม่ขนามือพี่เลย
มา 600 บาท ต่อไปดิ600โอ้ย โอ้ย โอ้ย วายไม่ติดไว้สัตว์370เอ้ย480เอ้ย450ยังไง A ต่อ 1,800 Y ต่อ K อีก 1,700โอ้ 4,000 กว่า โอ้9,000แล้วจะ 10,000นะ โอ้โหโบนัสแตกเฉยมาแตกที่ผม2 หมุนสุดท้าย ยังไง ยังไงยังไงดีเอ้ยยังได้อยู่ 1,500 แตกหมื่นเฉย สัตว์ โอ้โห เฮ้ย 10,100 10,500โอ้โหแตกหมื่น โอ้โหสุดเกินอาจารย์โอ้ยอาจารย์ แม่งสุดเกินนะ วันนี้ก็โอ้ยปิ่มเปรมเอมใจวันนี้ก็นะ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ละกัน จบกันเลยดีกว่าวันนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดนะ วันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะสวัสดีครับ